ถ้าพูดถึงเมืองชากังราว เพื่อนๆจะนึกถึงอะไรกันครับ หลายคนอาจจะนึกถึงเฉาก๊วยชากังราวใช่ไหมครับ แต่สำหรับผมแล้ว ผมนึกถึงบะหมี่ชากังราว บะหมี่ชากังราวครับ เป็นเส้นบะหมี่ทำมือ หนึ่งในอาหารที่มีชื่อเสียงของจังหวัดกำแพงเพชร ด้วยรสชาติความอร่อยที่ติดปากคนทาน แต่น้อยคนนะครับที่จะรู้ถึงประวัติความเป็นมาของบะหมี่ชากังราว ว่าแท้จริงแล้วเนี่ยก็มีต้นกำเนิดมาจากบะหมี่เสียง แล้วบะหมี่เสียงนี่แหละครับทุกคน เป็นบะหมี่เจ้าแรกของเมืองกำแพงเพชรเราเลย ทำให้วันนี้ครับ เราต้องพาท่านผู้ดูทุกท่าน มาตามรอยบะหมี่เจ้าแรกเมืองชากังราว
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังจะไปทัวร์ที่โรงงานทำเส้นบะหมี่ใช่ไหมคะพี่เดล
ใช่ครับ ตอนนี้เรากำลังจะมาทัวร์นะครับ โรงงานทำเส้นบะหมี่ชากังราวครับทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่ากระบวนการทำเส้นบะหมี่นะครับ อาจจะไม่ได้ทำด้วยมือนะครับ
อุ้ย
มีน้องหมามาต้อนรับด้วยนะครับ ซึ่งเขาจะมีเครื่องนะครับในการทำบะหมี่นะครับ ไม่ใช่การทำบะหมี่ด้วยมือนะครับ
ผสมครับเครื่องแรกก็ผสม ไข่แป้งอะไรเงี้ยอะไรนี่นะครับ แล้วก็ออกมาเป็นผงเรียบร้อยเลย แล้วก็ค่อยเอาไปเข้าเครื่องนี้ เอาบดเอาไปบดแต่มันก็ยังคุณภาพมันยังไม่ได้ แต่ว่าก็ต้องบดหลายรอบอย่างเงี้ยครับ แล้วค่อยมาเครื่องนี้ก็ได้อันนี้มันจะพิถีพิถันกว่า ตัวบดตัวอะไรมันจะละเอียดกว่า อย่างนี้มันจะได้เนียนเท่านั้นเลย
ครับ
ใช่ใช่จะได้เนียนเท่านั้นเลย
อยากทราบอะค่ะว่าระยะเวลาทำตั้งแต่เริ่มส่วนผสมเลยเนี่ยใช้เวลาประมาณเท่าไหร่คะ
ไม่เกิน2 ชั่วโมง
จนจบกระบวนการเป็นเส้นเลยใช่ไหมครับ
จนเป็นเส้นเลย2 ชั่วโมงแล้วอยู่ที่ว่าทำเยอะทำน้อยถ้าทำไม่เยอะจริงๆแค่ชั่วโมงครึ่งก็เรียบร้อยแล้วครับ
ครับ
ถ้าทำไม่เยอะถ้าทำเยอะก็เครื่องเกี๊ยวเครื่องเกี๊ยวครับ เกี๊ยวใส่ ตรงนั้นมันจะโยก มันจะโยกเหมือนกับเขาจะเรียงให้เราตรงนั้นมันความคือถ้าเกิดเรามาเรียงเองไม่ได้เพราะแผ่นเกี๊ยวอะบาง
อยาก
บางเฉียบเลยทีนี้เขา
ดูการทำเกี๊ยว
จะวางให้เราแบบพอดีอ่ะแบบพอดีเลย เหลือเครื่องแต่พอทำเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ฮะ
เป็นแผ่นใช่ไหมครับ
ใช่มันก็จะเนียน มันก็จะเนียนเรียบร้อยแล้ว จากผงผสมเสร็จแล้วก็มาบดเรื่อยๆรีดจนเป็นละจนเนียน จะให้ดูตอนที่เป็นจากเครื่องนี้ลงไปเป็นเส้น
ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวจะทำ
ได้ครับ เมื่อสักครู่เนี่ยเราได้เห็นกระบวนการทำบะหมี่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่กระบวนการแรกนะครับตั้งแต่การผสมนะครับ วัตถุดิบของที่นี่นะครับก็คือสดใหม่นะครับ เป็นการทำเส้นบะหมี่นะครับ โดยที่เราจะมีเครื่องนะครับที่จะคอยทุ่นแรงนะครับ จากการทำมือนะครับ ก็เป็นโรงงานนะครับที่ทำเส้นสดใหม่ทุกวันนะครับ จะไม่มีการค้างสต็อกของนะครับ วันนี้เราก็มาเห็นแล้วนะครับ กระบวนการในการทำเส้นนะครับ ตั้งแต่กระบวนการแรกจนถึงกระบวนการสุดท้ายนะครับ
ผงสูตรนั่นแหละอยากให้เห็นเครื่องอยากเห็นอะไร
ทุกคนเห็นไหมคะใน 1 ถุงนี้มีทั้งหมด 1 โล แล้วก็มีทั้งหมดประกอบไปด้วย
ทีนี้ถ้าเราไปถ่ายช่วงเขาทำมือแบบตอนที่เขาดึง
บะหมี่เนี่ย 23 ก้อนกันเลยทีเดียวทุกคนเห็นอย่างนี้แล้วน่ากินใช่ไหมล่ะ
อ๋อเขาไม่ได้ดึงมืออย่างนั้นนะครับ
ไม่มีแล้ว
ไม่มีเขาตัดใช้เครื่องตั
เราพร้อมที่จะกินหรือยัง
ดยาวๆ
เอาบะหมี่ใส่ไปน้ำ
เนี่ยอย่างนี้เลยใช่ไหม
ครับ
พร้อมกิน
แต่ผมก็มาซื้อ
พร้อมแล้วก็ไปทานกันเลย
ทุ่นแรงเราไปก็ซื้อ
ได้ชมกันไปแล้วนะครับถึงกระบวนการทำบะหมี่เส้นสด ทีนี้เพื่อนๆเริ่มอยากรู้หรือยังครับ ว่าบะหมี่ก้อนที่เราเห็นเนี่ยถ้าผ่านกรรมวิธีการลวก การปรุงจนพร้อมเสิร์ฟแล้วเนี่ยจะออกมาหน้าตาเป็นอย่างไร และรสชาติจะอร่อยแค่ไหน ไม่รอช้าครับทุกคนเราจะพาท่านผู้ดูทุกท่าน ไปกันที่ร้านอู๊ดรสเด็ด และต่อด้วยร้านบะหมี่ชากังราว จากนั้นเราจะพาไปล้วงรับความจริง ถึงจุดเริ่มต้นของบะหมี่เจ้าแรกเมืองชากังราว กันที่ร้านเสียง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อนั้น โปรดติดตามตอนต่อไปครับ